สวัสดีนักเรียนนะครับชั้นประถมศึกษาปีที่4นะครับมาพบกับครูโอ๊ตนะครับครูโอ๊ตเอกพงศ์ปิ่นเงินนะครับ สอนวิชาวิทยาศาสตร์นะครับวันนี้เราจะอยู่ในหน่วยที่3นะครับเรื่องแรงและพลังงานนะครับเรื่องที่1นะครับมวลและแรงโน้มถ่วง ของโลกนะครับวันนี้เสนอเป็นตอนที่2นะครับ มวลและแรงโน้มถ่วงของโลกนะครับ มวลเป็นปริมาณเนื้อของสสารทั้งหมดนะครับที่ประกอบเข้าด้วยกันเป็นวัตถุ1วัตถุนะครับมีหน่วยเป็นกรัมนะครับหรือกิโลกรัมนั่นเองนะครับ มวลของวัตถุนะครับจะไม่เปลี่ยนแปลงนะครับไม่ว่าวัตถุจะไปอยู่ที่ใดบนโลกนะครับหรือว่า อยู่ที่ตรงไหนก็แล้วแต่นะครับบนโลกหรือว่าอวกาศนะครับมวลก็จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับแต่ถ้ามีเนื้อของวัตถุบางส่วนนะครับหลุดออกไปหรือเพิ่มเข้ามาใหม่นะครับมวลของวัตถุนั้นนะครับจึงจะมีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับ สสารนะครับเป็นสิ่งต่างๆนะครับที่สามารถสัมผัสได้นะครับแล้วก็มีน้ำหนักแล้วก็ต้องการที่อยู่นะครับต้องการที่อยู่อย่างไรนะครับเดี๋ยวครูโอ๊ตมีคลิปวิดีโอให้พวกเราดูนะครับโอเคไปชมกันเลยนะครับ
กวางก็มีโหลแก้วที่ใส่น้ำสีเอาไว้นะคะ แล้วก็มี กระดาษเยื่อค่ะที่อยู่ในฝาขวดพลาสติกแบบนี้นะคะครูกวางจะนำไปวางไว้บนผิวน้ำนะคะแบบนี้เลย แล้วครูกวางก็ยังมีแก้วพลาสติกใสอีกหนึ่งใบค่ะ นักเรียนแล้วก็ทอดคะคิดว่าในแก้วเนี้ยมีอะไรอยู่คะแก้วใบนี้นะคะ ใช่แล้วค่ะมีอากาศอยู่นั่นเองแล้วทีนี้ครูกวางก็มีหนึ่งคำถามค่ะอยากจะให้นักเรียนกับทอสเนี่ยช่วยกันตอบนะคะว่าถ้าครูกวางคว่ำแก้วค่ะ ครูกวางขออนุญาตนะคะขยับนี้นิดนึง ถ้าครูกวางคว่ำแก้ว คว่ำแก้วลงบนฝานะคะที่มีกระดาษเยื่ออยู่เมื่อสักครู่นี้นะคะแล้วก็กดแก้วใบนี้ค่ะลงไปให้จมน้ำนะคะให้มิดทั้งแก้วเลยนะคะ นักเรียนแล้วก็ทอสเนี่ยคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับกระดาษเยื่อคะ นักเรียนคิดว่าเกิดอะไรขึ้นคะ งั้นเดี๋ยวเราลองมาดูกันดีกว่าค่ะ สังเกตดีๆนะคะครูกวางจะกดแล้วนะคะ นักเรียนและทอสช่วยกันสังเกตนะคะ ครูกวางจะยกขึ้นแล้วนะ สังเกตสิคะสังเกตสิคะ กระดาษเยื่อเป็นยังไงบ้างคะ
ตอนแรกน่ะทอดคิดว่ากระดาษเยื่อจะเปียกซะอีกนะเพราะว่าน้ำน่าจะเข้าไปข้างในจนเต็มแก้วซะอีก เอ๊ะ อ๋อ หรือว่าเป็นเพราะในแก้วอ่ะยังมีอากาศอยู่ใช่ไหมครับ
เก่งมากเลยค่ะเพราะในแก้วเนี่ยมีอากาศอยู่ อากาศเนี่ยต้องการที่อยู่ภายในแก้วนี้ใช่ไหมคะ น้ำจึงเข้าไปอยู่ในแก้วเนี่ยทั้งใบไม่ได้ค่ะ แล้วนักเรียนกับทอสคิดว่าถ้าเราเนี่ยจะให้น้ำเนี่ยเข้าไปอยู่ในแก้วเนี่ยทั้งใบอะค่ะเราจะทำได้ไหมนะ เราจะทำอย่างไรคะ คิดออกกันไหมนะ แล้วนักเรียนเนี่ยจะคิดเหมือนกับทอสไหมคะ ทอสคะทอสว่ายังไงคะ
ทอสคิดว่าทำได้นะครับ ตอนแรกน้ำเข้าไปในแก้วทั้งใบไม่ได้ เพราะมีอากาศอยู่ ถ้าต้องการให้น้ำเข้าไปในแก้วทั้งใบได้อะก็ต้องทำให้อากาศออกไปจากแก้วสักก่อน น้ำถึงจะเข้าไปอยู่ในแก้วได้ทั้งใบหรือเปล่าครับ เหมือนกับที่คุณครูกวางอะต้องทำให้ทอสออกไปจากตำแหน่งที่อยู่เดิมก่อน ครูกวางจึงจะเข้ามายืนแทนที่ได้นะ
เป็นคำตอบที่น่าสนใจมากเลยค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปลองดูกันนะคะว่าที่ทอดคิดเนี่ยจะถูกต้องไหมนะ ครูกวางนะคะก็จะเอากระดาษเยื่อนะคะที่อยู่ในฝาขวดพลาสติกวางลงบนผิวน้ำเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็เอาแก้วพลาสติกใสนะคะ คว่ำลงไปค่ะ แต่ทีนี้นะคะตอนที่ครูกวางคว่ำลงไปนะคะ ครูกวางจะใช้วิธีการเอียงแก้วแบบนี้ค่ะทันใดนั้น นักเรียนและทอสลองสังเกตดูสิคะเกิดอะไรขึ้นคะเห็นไหมคะ อากาศที่อยู่ในแก้วก็ออกจากแก้วนะคะแล้วก็ลอยขึ้นด้านบนค่ะทำให้ในแก้วเป็นยังไงคะ นักเรียนและทอสเห็นไหมคะ
น้ำเข้าไปอยู่เต็มแก้วได้แล้วครับ กระดาษเยื่อก็เลยเปียกหมดเลยครับ เป็นอย่างที่ทอสคิดเลยอะเย้
เดี๋ยวลองดูนะคะเรามาตรวจสอบกันดูสิคะว่าเกิดอะไรขึ้น ครูกวางจะเอาแก้วขึ้นมาแล้วนะคะ จากตัวอย่างที่ครูกวางนำมานะคะ จะเห็นได้ว่าอากาศและน้ำเนี่ยเป็นสสารค่ะ เพราะว่าสัมผัสได้ มีน้ำหนัก แล้วก็ต้องการที่อยู่ค่ะ
นักเรียนนะครับลองยกตัวอย่างสสารนะครับ อย่างครูโอ๊ตจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ว่าสสารนะครับ อย่างเช่นอะไรบ้างนะครับ สสารก็จะมีสมุดนะครับอย่างเช่นสมุดนะครับ ดินสอ หรือว่าจะเป็นตัวเราเองนะครับ ตัวเราเองก็เป็นสสารเหมือนกันนะครับดูในรูปนะครับ ดูในรูปนะครับกระจกนะครับ กระจกก็เป็นสสารนะครับ กระถางต้นไม้นะครับ ต้นไม้ตู้นะครับก็เป็นสสารเหมือนกันนะครับ มวลนะครับคราวนี้เรามาดูมวล มวลก็เป็นปริมาณนะครับของเนื้อสารนะครับ มวลเป็นปริมาณของสสารทั้งหมดนะครับ ที่ประกอบเป็นวัตถุนั้นๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแอปเปิลนะครับ แล้วมวลของแอปเปิลนะครับนักเรียนคิดว่าส่วนใดบ้างนะครับ เป็นมวลของแอปเปิลนะครับ ส่วนใดบ้างเป็นมวลของแอปเปิลนะครับ มาดูมวลของแอปเปิลนะครับแอปเปิลก็จะมี นักเรียนคิดว่า มีอะไรบ้างครับ เป็นมวลของแอปเปิลนะครับ ดูในรูปนี้นะครับ ก็จะมีเปลือกมันใช่ไหมครับ เปลือกแอปเปิล เนื้อแอปเปิลนะครับ แล้วก็ก้านมันนะครับ แล้วก็ข้างในก็จะมี เมล็ดนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ มวลของแอปเปิลทั้งหมดนะครับ ก็จะมีเปลือก มีเนื้อของมันนะครับ มีเมล็ด แล้วก็มีก้าน อันนี้ก็คือมวลของแอปเปิลลูกนี้ นะครับ แล้วมวลของตัวนักเรียนนะครับ คือส่วนใดบ้าง มวลของนักเรียนคือส่วนใดบ้างครับ มวลของเรานะครับ ก็จะมีเส้นผมนะครับ มีคิ้วนะครับ มีจมูก มีตา มีปากนะครับ มีแขน มีขานะครับ ทุกอย่างนะครับที่อยู่ ที่เป็นตัวเรานะครับ ก็จะเป็นมวลของเรานะครับ แล้วเมื่อย้ายตำแหน่งหรือว่าย้ายที่อยู่นะครับ มวลของวัตถุมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่นะครับ ตอนข้างต้นครูบอกไปแล้วนะครับ มวลของเรานะครับ ไม่ว่าเราจะไปอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่นะครับ มวลของเราก็จะเท่าเดิมนะครับ แต่ถ้ายกตัวอย่างนะครับ ถ้าสมมติมีแอปเปิลหนึ่งลูกนะครับ แอปเปิลหนึ่งลูกนะครับ เรากินแอปเปิลเข้าไป เนื้อแอปเปิลก็จะแหว่งใช่ไหมครับ คราวนี้มวลของแอปเปิลก็จะเปลี่ยนแปลงไป แล้วมวลของเราก็จะเพิ่มขึ้น เพราะว่าเรากินเนื้อมวลแอปเปิลเข้าไปในร่างกายเรานะครับ ร่างกายเราก็จะมีมวลเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ คราวนี้นะครับถ้าย้อนเวลาไปประมาณ300กว่าปีก่อนนะครับ แอปเปิลนะครับถือเป็นจุดเริ่มต้นของการค้นพบนะครับของนักวิทยาศาสตร์ชาวอังกฤษนะครับที่มีชื่อว่าเซอร์ไอแซคนิวตันนะครับ ซึ่งท่านเซอร์ไอแซคนิวตันนะครับเขาตั้งข้อสงสัยนะครับจากการสังเกตผลแอปเปิลนะครับที่หล่นจากต้นลงสู่พื้นนะครับทำให้นิวตันนะครับ ทำให้เซอร์ไอแซคนิวตันเนี่ยค้นพบว่าโลกมีแรงดึงดูดนะครับหรือว่าแรงโน้มถ่วงนะครับที่กระทำกับวัตถุนะครับทำให้วัตถุ นั้นๆนะครับมีน้ำหนักนั่นเองนะครับ ร่างกายของเรานะครับแอปเปิลหรือวัตถุต่างๆก็แล้วแต่นะครับมันจะมีน้ำหนักได้นะครับเพราะว่า มันมีแรงโน้มถ่วงของโลกนะครับกระทำต่อ วัตถุต่างๆกระทำต่อร่างกายนะครับกระทำต่อ มวลแอปเปิลนะครับ โลกนะครับจะมีแรงดึงดูดนะครับ หรือว่าแรงโน้มถ่วงนะครับเข้าสู่แกน กลางโลกตรงนี้นะครับทำให้ ตัวเรานะครับมวลของร่างกายเรามีน้ำหนักนั่นเองนะครับ นักวิทยาศาสตร์นะครับ เขาก็ให้เกียรตินะครับเซอร์ไอแซคนิวตันนะครับ เป็นนักวิทยาศาสตร์จึงกำหนดหน่วยของแรงนะครับเป็นนิวตันนั่นเองนะครับเอาชื่อของ คนที่ค้นพบนะครับก็คือ คนที่ค้นพบก็คือเซอร์ไอแซคนิวตันนะครับเขาก็เลยเอามา เป็นหน่วยของแรงนะครับก็มี หน่วยว่านิวตันนั่นเองนะครับแรงโน้มถ่วงนะครับ จะเป็นแรงที่มีทิศทางเข้าสู่ศูนย์กลางของโลกนะครับทำให้วัตถุมีน้ำหนักนะครับ สรุปนะครับ มวลนะครับเป็นปริมาณเนื้อของสสารที่ประกอบกันเป็นวัตถุนะครับ แล้วก็มวลนะครับก็จะมีหน่วยเป็นกรัมหรือกิโลกรัมนะครับ เซอร์ไอแซคนิวตันนะครับศึกษาจนค้นพบว่าโลกนะครับมีแรงดึงดูดนะครับหรือแรงโน้มถ่วงนะครับซึ่งมากระทำกับวัตถุ ทำให้วัตถุมีน้ำหนักนะครับแล้วก็น้ำหนักก็จะมีหน่วยเป็นนิวตันนะครับ โอเค มาถึงมอบหมายงานนะครับ ให้นักเรียนศึกษาบทเรียนนะครับตอนมวลและแรงโน้มถ่วงของโลกนะครับตอนที่2จากคลิปวิดีโอนี้นะครับ ให้นักเรียนตอบคำถามท้ายบทเรียนนี้นะครับทำลงในสมุดให้เรียบร้อยนะครับไปดูตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างนะครับ ข้อ1นะครับมวลคืออะไรนะครับให้นักเรียนเขียน วันที่นะครับ แล้วก็เขียนข้อนะครับข้อ1มวลคืออะไรนะครับ แล้วก็ตอบมานะครับ ข้อ2ครับวัตถุมีน้ำหนักได้อย่างไรนะครับ แล้วก็ตอบมานะครับข้อ3มวลและน้ำหนักของวัตถุนะครับเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรนะครับ ให้เรียนเขียนตอบแล้วก็ตีเส้นใต้ปิดให้เรียบร้อยนะครับโอเค สำหรับวันนี้ก็มีการบ้านนะครับให้พวกเราทำแค่3ข้อพอนะครับ โอเคไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ